ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง อาตมาภาพจะนำคำว่า วิรัต มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง คำว่าวิรัตก็คือการ งดเว้น ใช้กับศีล ศีลที่ ญาติโยมรักษา เมื่อญาติโยมรับศีลไปแล้ว สามารถ งดเว้น ตามศีลที่ตนเองรับไปได้ ก็เรียกว่า วิรัต วิรัตสามนั้นมีอะไรบ้างใน ประการแรก สมาทานะ สมาทานะ หมายถึง เว้นด้วยการ สมาทาน คือญาติโยมไปสมาทานศีลแล้ว ก็งดเว้น ไม่ ผิดศีล คนที่ สมาทานศีลแล้ว งดเว้นได้ตามที่ ตนเองได้ สมาทานมาแล้วนั้น ท่านก็จะเรียกว่า สมาทานวิรัต ในประการที่สอง สัมปัตติวิรัต หมายถึงได้เว้น เมื่อ ไปประจวบกับสิ่งที่ ตรงหน้าเข้า นั่นก็หมายถึงว่า คนที่ รับศีลแล้วสมาทานศีลแล้ว เมื่อเห็นสัตว์ แทนที่จะฆ่า กลับไม่ฆ่า เช่นเห็นยุงกัด แทนที่จะตบไม่ตบอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าเหตุเกิดเฉพาะหน้า แต่ ก็ไม่ฆ่า มีชื่อ เรียกว่า สัมปตวิรัต ในประการที่สาม สมุเฉทวิรัต หมายถึงว่า เว้นได้เด็ดขาด เป็นการงดเว้นของ พระ อริยเจ้า ทั้งหลาย เริ่มตั้งแต่พระ โสดาบัน พระโสดาบันเป็นต้นไป จะไม่ ผิดศีล และเรียก ประเภทนี้ว่า สมุเฉทวิรัต วิรัตทั้งสามประการ ก็ลดหลั่นกันไป ตั้งแต่มนุษย์ปุถุชนจนถึง พระอริยบุคคล ที่ จะรักษาศีล ด้วยการสมาทานด้วยสมตวิรัตด้วยสมุเฉทวิรัต อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ ญาติโยมได้ รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร